นะครับเป็นการพบกันระหว่างแอนดรู อีมีเน้นแอร์กับฟ้าสั่งคลองสวนภูรีสอร์ทครับ
แม่เผลอแวบเดียวคู่รองแล้วครับศึกเพชรยินดีช่วงที่สอง ดุเหลือเกินคู่แรกจบยกสองคู่สองจบยกสามคู่สามจบยกไหนบังลีใหญ่แบบนี้โอ้โหไม่ได้ฟังเสียงระฆังยกสุดท้ายแน่แล้วก็รายชื่อกรรมการก็คงไม่ได้ยิน มีไหมบังลีชื่อกรรมการ
ของใหญ่ครับย่อไม่ย่อต่ำไม่ต่ำขวาครั้บตวัดไปก่อนเลยครับแอนดรู
โอ ย โอ้ยกลับบ้านเร็วบังลีเก็บกระเป๋าเร็ว
เอาละครับมวยขวานะครับรูปร่างยาวใหญ่กว่าแต่ว่าเดินขยับเดินเบียดเข้าไปเลยฝ่ายน้ำเงินนี่ก็มีหมัดนี่คอยบวกนะครับ ของสวนภูรีสอร์ทส่งเข้าประกวดนะครับฝ่ายน้ำเงิน
โอ้โห
โอ้โหดูทรงแล้วนะครับจับตาดูดีๆนี่เห็นผลแน่แล้วครับคู่นี้
เอาดู
เอา ดูโอ้โหวงใน
เข่า เอา
ตีไม่เลี้ยงเหมือนกันเลยครับ
เสียบเสียบเข้าไปเอา นี่ไงหักไปดิ นี่แหละนักมวยต่างชาติเจอกันมันสนุกแบบนี้แหละ โอ้ใส่กันไม่ยั้งไม่ต้องดึง อ่าพม่าครับเมียนมาบ้านใกล้เรือนเคียง
เรียกว่าโดนเข้าไปนี่หักกิ้งลงไปนี่หันไปมองพี่เลี้ยงเลยนะครับฝ่ายน้ำเงินมาดูกันนะครับว่าแอนดูนี่จะมั่นอกมั่นใจเหลือเกินโอ
โอ้
ย้เคลียร์ขาล่างเอา
ย
ทรงนี้ทรงนี้จะไหวไม่ไหวนะครับเก็บทรงไม่อยู่แล้วแล้วครับฝ่ายน้ำเงินเริ่มที่จะเอียงไปเอียงมาให้เห็นแล้วครับแอนดูก็ไม่เร่งนะครับแต่เลือกออกครับ
โอ้โห
โอ้ต่อยกันได้เจียวจ้าวเลยนะครับแฟนหมัดมวยครับเดินเข้าไปเตะเจาะล่าง นี่ครับเตะขึ้นเหมือนกันครับต้องเถียงแล้วครับต้องเถียงแล้วครับ เจอใหญ่เจอใหญ่เอาเสียบคืน วงในครับเทแล้วเลยครับแอนดรู
เอาละครับเริ่มจะไขลานไปแล้วนะครับ โอ้โห โดนเข้าไปแต่ละเม็ดก็หนักๆทั้งนั้นรูปร่างเสียเปรียบด้วยแล้วครับฟ้าสั่ง แอนดู เบียดเข้าไปโอ้โห
เสียบ
ดูแทง
เอา เอาเอา
โอ้โห
ฟ้าสั่งฟ้าสั่งสั่งให้ทำอะไรสั่งให้ทำอะไรเอาดูดิบังลีฟ้าสั่งสั่งทำอะไรไอ้ดิวไม่สนกดมาเสียบกดมาเสียบกดมาสับฟ้าสั่งสั่งให้ทำอะไรยัดขึ้นไปสิงัดขวาเอาบังลี
เอา โอ้โหโหดจริงๆนะครับมาแต่ละเม็ดนั้นแรงๆทั้งนั้น
เสียบ
ดูนะครับโอ้ยฟ้าสั่งเข้าไปยัดจะบวกหมัด
ยัดดิโอ้ ย ตับไตไส้พุงโอ้ย้โอ้ย
โอ แทงเข้าหน้าเลยนะครับ
กดลงมาตี
กดเข้ามานี่แทงเข้าหน้านะครับดูนะครับโอ้โห
โคตรโหดโอ้โห
โอ้โห
แทงหน้า เอาฟ้าสั่งยังไม่ยอมเอาดิเออไม่ยอมมามาดิ
การทรหดนี่ถือว่าใช้ได้นะครับโดนไปเยอะเหลือเกินนะครับ
โอ้โห
โอ้โหแต่พยายามจะบวกอยู่มาแล้ว
อุ้ย ศอก
ทั้งขาทั้งศอกดูมาแล้วครับมาเป็นชุดครับ
มัด โอ้โหชุดใหญ่ๆครับนี่แหละครับคู่รองศึกเพชรยินดีเล่นเอาเอกชุมพรนี่ปากค้างอ้าปากค้างแล้วคุณเอกยังไงดียัดเข่าเข้าไปยัดเข่าเข้าไปยัดเข้าไปแม่งเสียบเหมือนเสียบกระสอบเลยบางที
โอ้โห
ยังไงดีฟ้าสั่ง
เอาละครับเรียกว่ายืนอยู่ได้ด้วยหัวใจจริงๆเลยครับเพราะโดนเข้าไปเยอะเหลือเกิน
โอ้โห
เอกชุมพรอยากจะขึ้นชกแทนเลยดูแล้ว
ไม่เป็นไรครับพี่
เออ ไม่เป็นไรเหรอ
เห็นแล้วปวดหัวแทนเลยครับ
โอ้ยปวดตับแทนได้ไหมอะโดนเสียบแบบนี้
โอ้โหตับไตไส้พุงตอนนี้โอ้ยหมดยกแรกครับ
โอ้โหสู้ดีจริงๆครับหัวใจ ผมบอกว่าใครปวดหนักปวดเบาอดทนไว้ก่อนสามนาทีนี้เนี่ย เผลอๆมีอะไรให้ให้ได้ดูก่อนสามนาทีเอาแอนดิวเดินแล้วครับคุณเอกชุมพร
โอ้โหยกที่แล้วเจอเสียบหน้าเข้าไปครับ ไปไม่เป็นเหมือนกันครับอ้าวเตะขวาเจาะล่างครับ
เส
นี่โดนจับอีกแล้วครับ
ียบ โอ้โห
พออยู่ในอุ้มรักของแอนดรูนี่โดนโอ้โหแทงแต่ละดอกถึงใบหน้าเลยครับ
ไอโอ แทงหน้าตรงนี้
แทงหน้าเลยนะครับไม่ได้แทงลำตัว และรูปร่างก็สูงยาวด้วยอ้าวเริ่มจะฮึดเหมือนกันแล้วครับฟ้าสั่ง
ฟ้าสั่งให้ฉันเตะขาแล้วฟ้าสั่งให้เตะแล้ว
มีออกแข้งเจาะยางเจาะยาง ดูครับแอนดูนี่โอ้เบียดเข้าไปนี่นะครับดูนะครับโดนไปเยอะเหลือเกินนะครับแต่ว่าโอ้โหทนจริงๆครับ
อืม ทนมากหัวใจนี่หรืออาจจะเป็นแผนของฟ้าสั่งครับเพราะว่าเขาเดินทางมาไม่ไกลครับเมียนมากับประเทศไทยใกล้กันนิดเดียวส่วนแอนดรูนี่มาจากอเมริกาครับเดินทางนานครับเขาเลยปล่อยให้ไปก่อนหรือเปล่าเดี๋ยวมาเร่งไปไปหรือเปล่าเอกชุมพร
อ่ะพยายามติดตัวครับนี่ครับโอ
โอ้ย เร่ง้ทันไหมล่ะแบบนี้
เสียบเป็นกระสอบเลยครับ
สับศอกอีก
แอนดรูเสียบเป็นกระสอบเลยครับศอกงัดเข้าไปเจอหมัดต่อยลำตัวคืนมาครับฟ้าสั่งพยายามเล่นลูกฉาบฉวยนะครับไม่ปะทะซึ่งหน้า
โอ้โห โอ้โห โอ้โหฉาบฉวยคุณเอกฉาบฉวยแบบไหนนี่ไงฉาบฉวยแบบนี้มึงเลย
โอ้โห
เอาเตะเอียงอีก
อ่าหาด้วยนะครับมาอีกบอกให้เตะมาอีกนะครับฟ้าสั่ง
ไป เอา เตะอีกใช่ไหม
เอา
เอาสิเอา
ดูแล้วครับเบียดเข้าไปกระทุ้งเข้าไปแต่ละดอกนี่แหละโอ้โห แต่ละเม็ด แรงๆทั้งนั้นเลยครับ
หันมองกรรมการครับอาจารย์ช่วยอะไรผมได้บ้าง อาจารย์บอกต่อยไปแอนดิวไงช่วยได้แอนดิวช่วยได้เอาดูฟ้าสั่งฟ้าสั่งให้ยังไงดีฟ้าสั่งแข้งก็มีออกมาเร็วเออนั่นแหละมาหมัด หมัดศอกด้วยฟ้าสั่งสั่งให้ออกอาวุธเดี๋ยวนี้
แอนดูก็ดูว่าไม่เร่งนะครับค่อยๆขยับค่อยๆเดินผ่อนเกมออกมาหน่อยนะครับเอาฟ้าสั่งต้องมีทีเด็ดต้องมีหมัดมีศอกนะครับไปยืนแบบนี้ในโอกาส
เออ โอ้ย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 
ชนะนี่แทบจะปิดทางเลยครับ
อ่ะเดี๋ยวดูครับบังลีบอกว่าจับตาดูดิโอ้ยโอ้ยจุกจุกแล้วตัวงอบังลีมีคนเก็บกระเป๋าสับศอกเสียบเข่ากอดกอดไหมกอดเอาช่วยหน่อยเร็ว
โอ้
เอา
กอด
โห
เอา
โอ้ย
กรรมการ
อยู่ในอุ้มรัก
โอ้ย
กรรมการ
แล้วครับ
โอ้ย
กรรมการนี่ก็ใจแข็งเหมือนกันนะครับ
โอ้ยดูสู้ดีเหลือเกิน
ดูนะครับ
กรรมการกูสู้ชิบหายเลยโอ
โอ้โห
้ยโอ้ย
ยุติการชกเลยครับ
ฟ้าสั่งบอกไม่ไหวแล้ว โอ้โหสุดจริงๆเลยครับ โดนหนักมากๆแล้วก็สู้แบบสุดๆครับ
พยายามจะกัดฟันสู้อย่างเต็มที่แล้วนะครับแต่มันไม่ไหวจริงๆ
สุดท้าย ต้านไม่อยู่ต้านไม่อยู่ครับแอนดรู อีมิเน้นแอร์ครับถล่มเข่าชุดใหญ่เอาชนะน็อกฟ้าสั่งคลองสวนผู้รีสอร์ทจากเมียนมาไปในยกที่สองครับใช้เวลาไปสองนาทียี่สิบสามวินาทีครับ
ดูภาพช้าๆนะครับเวลาจับได้ เค้นเข้าไปตีเข้าไปดูนะครับแต่ละเม็ดนี่ โอ้โห มันสุดจะทนจริงๆนะครับ กรรมการก็ทนไม่ไหวแล้วครับทำท่าใจแข็งอยู่พักหนึ่งนะครับแต่ว่าเห็นแอนดูขย่มแบบนี้โอ้โหไม่ไหว โอ้ ดูดูจังหวะแทงนี่ทั้งหน้าทั้งลำตัวนะครับแทงเข้าไปเป็นมวยด้วยนะครับไม่ใช่เป็นไม่เป็นมวยแอนดู